ดูดวงชาวราศีพิจิกนะครับวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ดวงของคุณจะเกิดอะไรขึ้นมาดูกันครับครับผมก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะเป็นกำลังใจให้หมอซันก่อนนะจ๊ะครับผมดวงชะตาโดยรวมของคุณก่อนครับผมครับผมตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสามครับผมตกตำแหน่งอะไรอัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองก็แปลว่ามีโอกาสดีๆจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังแต่มีเรื่องร้ายไหมมีเรื่องร้ายเหมือนกันแต่เราไม่รับเราไม่พูดถึงนะผมเพราะว่าหมอซันเน้นพลังบวกนะจ๊ะ ไม่ทำนายด้านลบนะผมด้านลบหมอซันจะบอกว่าคุณจะก้าวผ่านพ้นเป็นไปได้ด้วยดีก็คือให้ท่านทำบุญเยอะๆนะครับหรือให้ท่านพบเหรียญเนี่ยนะครับปางปราบมารเหรียญแก้กรรมนะผมให้พบติดตัวไว้ป้องกันสิ่งเหล่านั้นถามว่ากันได้แก้ได้ไหมแก้ไม่ได้ นะผมแต่กันได้ไหมเป็นความเชื่อเวลาหมอดูดูดวงหมอดูก็จะบอกว่าดวงชะตาของคุณตกตำแหน่งไม่ดีถ้าตกตำแหน่งไม่ดีนะหมอซันก็จะบอกว่าให้คุณไปถวายพระปางทองเหลืองเนี่ย ปางสะดุ้งมารห้านิ้วนะผมพระไตรจีวรสังฆทานไปถวายนะผมแล้วพบเหรียญนี้ไว้เหรียญสะดุ้งมาร มารยังสะดุ้งมารก็คือภูตผีปีศาจเนี่ยนะครับสะดุ้งก็พบติดตัวป้องกันอย่าให้เขาเข้ามาแล้วเราก็ทำบุญหนีทำบุญเยอะๆนะผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาของท่านนะผมตกตำแหน่งที่ดีแล้วนะครับผมสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้าอัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชครับด้วยโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นนะผมท่านแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงนะผมในดวงชะตาโดยรวมของสี่วันนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงรายได้ก็สูงเป็นพิเศษด้วยแต่นี่คือดวงชะตาโดยรวมมาดูมาไล่กันตั้งแต่วันที่สิบเก้าวันนี้เป็นยังไงตกตำแหน่งพระราชาแห่งถ้วยแปลว่าอะไรครับผมมีโอกาสทองเข้ามาเทวดาส่งมอบเรื่องราวต่างๆวันนี้เป็นวันที่ดีของคุณจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตมีเกณฑ์ชะตารับทรัพย์โอกาสทองครับอย่าดูถูกดวงชะตาตัวเองเด็ดขาดรับพลังบวกเข้าไว้นะผมวันที่นะผมสิบเก้าแล้วก็ยี่สิบตกตำแหน่งการพลิกเปลี่ยนแปรผันพระราชาปักหนึ่งไม้เท้าบ่งบอกถึงการพลิกเปลี่ยนแปรผันอย่างมั่นคงอย่างเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินแปลว่าวันนี้นะครับวันที่ยี่สิบเป็นวันที่ดีของคุณ นะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดเป็นยังไงตกตำแหน่งคิดมากเรื่องเงินในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินถามว่าดีไหมก็ยังดีอยู่ดีก็คิดมากจะได้แก้ไขถ้าไม่คิดมากก็นับใช้ใช้ให้หมดหมดไปเลยเพราะฉะนั้นในหัวคิดแต่เรื่องเงินก็แปลว่าจะหาที่ไหนดีนะ เราจะไปหา นะขออนุญาตเราจะไปหาที่ไหนดีนะครับผมจับเงินเอาไว้อย่าให้ใครยืมนะผมยืมก็หมดนะผมให้เขาไปหาเองต่างคนต่างใช้เพราะว่าเราก็ลำบากอยู่แล้วไม่งั้นในหัวจะคิดถึงเรื่องเงินเหรอครับในเท้าเหยียบเงิน นะผมถ้าให้ถ้าใช้หมดนี่หมดตัวนะครับแปลว่าดวงชะตานี้นะต้องเร่งรีบแก้ไขนะผม นะผมสิบเก้า ยี่สิบนะผมยี่สิบเอ็ดนะผมตกตำแหน่งนับส่งมอบถ้วยทองก็แปลว่าคิดมากแล้วก็ยังมีโอกาสได้จะส่งมอบถ้วยทองได้รับโอกาสทองสิ่งใหม่ๆเข้ามาด้วยนะผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งที่ดียี่สิบสองนะผมตกตำแหน่งดาบสองไขว้นะผมแปลว่าต้องเลือกคนใดคนหนึ่งต้องตัดสินใจงานใดงานหนึ่งจะมานับเหยียบแคมสองนับเหยียบเหยียบเรือสองแคม เหยียบเรือสองแคมไม่ได้นะผมเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆท่านต้องเลือกนะครับผมสิ่งสิ่งต่างๆท่านต้องเลือกเลือกคนใดคนหนึ่งงานใดงานหนึ่งจะทำหลายงานไม่ได้นะแต่ว่าดวงนี้นะดวงนี้นะแต่ถ้าดวงชะตาของท่านนะครับจะหนึ่งงานแต่ขยายสาขาอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะแต่ถ้าคุณวิ่งไปวิ่งมางานนี้ งานนี้งานนี้งานนี้พังครับวันนี้นะผมบอกได้เลยว่าต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะผมนะผมมาดูวันที่ยี่สิบสามนะผมตกตำแหน่งพระราชินีแห่งถ้วยแห่งแห่งเหรียญก็แปลว่าโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวมาข่าวดีเข้ามาจัดหนักจัดเต็มแต่ยังไปสุดไหมยังไม่สุดก็แปลว่าพอได้นะวันเนี้ย นะพอได้นะวันที่ยี่สิบสามเนี่ยพอได้นะนะผมจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินดวงชะตาตกตำแหน่งที่ดีเอาวันที่ยี่สิบสามยังตกตำแหน่งอะไรอีกพระราชาแห่งถ้วยก็แปลว่ามีคนน่ะจะนำพาซึ่งข่าวดีมาสู่ตัวคุณเพราะฉะนั้นคุณควรที่จะต้องเปิดรับออกไปท่องเที่ยวในวันเนี้ยไปเที่ยวไปทำงานไปเจอผู้คนเยอะแยะมากมายจะได้เจอโอกาสใหม่ๆครับถ้าท่านปิดอยู่บ้านปิดประตูขังอยู่บ้านอาจารย์บอกว่าผมจะดวงดีอาจารย์บอกหนูจะดวงดี ปิดประตูอยู่บ้านโอกาสทองมันก็มาส่งมอบเปิดประตูจะพังบ้านเข้ามา พังบ้านท่านเข้าไปนี่ไงดวงดีเองเอาไป ใครจะไปพังเข้าไปถึงในบ้านนะครับผมท่านก็ต้องออกไปท่องเที่ยวไงครับผมเขาจึงบอกว่าคุณไปไหว้เก้าวัดเก้าวานะไปท่องเที่ยวไปเที่ยวทะเลบ้างไปรับพลังธรรมชาตินะพลังธรรมชาติช่วยดวงชะตาได้นะครับเพราะฉะนั้นให้คุณไปเที่ยวพลังธรรมชาติแต่ว่าหมอซันแนะนำให้ไปเที่ยวทะเลมากกว่าเพื่อจะชะล้างสิ่งไม่ดีเป็นความเชื่อนะผมไม่ว่าจะเป็นคนจีนเกาหลีสิงคโปร์เชื่อกันหมดนะบอกได้เลยว่าถ้าเป็นคนจีนนี่หนักกว่ารักษาครับผีกัดได้ด้วย ดูในหนัง นะเพราะฉะนั้นในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์การปกปิดซ่อนเร้นในในสี่วันนี้ห้าวันนี้บ่งบอกถึงว่าอย่าปิดปิดทุกสิ่งทุกอย่างให้ปิดวาจาให้เงียบ นะผมแต่ว่าออกไปท่องเที่ยวนะออกไปใช้ชีวิตให้มีความสุขไปทำธุรกิจการงานการเงินการค้ามุ่งมั่นเต็มที่ แต่ดวงชะตาของท่านให้ท่านปกปิดปิดวาจาไว้อย่าพูดเยอะ นะผมหลบหลีกเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆทำงานอะไรอยู่หรอรวยแล้วหรือยังมีเงินหรือเปล่าทำยังไงสอนมั่งดีนะผมนะเก่งจังเลยนะนะผมนะยัดเยียดความไม่ดีให้กับคุณพยายามปกปิดพยายามอย่าปะทะในช่วงชะตาดวงชะตานี้ตกตำแหน่งเหรียญใหญ่มาเริ่มโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี ด้วยดวงบุญกุศลวาสนาเข้ามาจัดหนักจัดเต็มให้ท่านยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีให้ท่านอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างดวงชะตานี้จะอดทนอดกลั้นอย่างเต็มกำลังครับผมการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นอะไรใหม่ๆดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่ สิ่งที่ชอบให้ท่านยืนหยัดการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มดวงชะตานี้ตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมายการที่ท่านริเริ่มเริ่มต้นอะไรใหม่ๆจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันดวงชะตานี้ตกตำแหน่งพระราชาแห่งเหรียญจะได้รับโอกาสทองจังหวะดีๆเข้ามาในช่วงดวงดวงชะตาในระยะเวลาสั้นๆนี้ ครับผมสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามถือว่าเป็นวันดีของคุณนะครับหมอซันถือว่าเป็นวันดีของคุณเพราะฉะนั้นดวงชะตาของคุณจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองจังหวะดีๆเข้ามาข่าววิวาข่าวมงคลตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มถึงเวลาแล้วที่ท่านจะได้ส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังด้วยบุญกุศลวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าแต่อย่าเจ็บซ้ำสองแปลว่าเคยเจ็บมาก่อนแล้ว เรื่องราวต่างๆเข้ามาประเดประดังทำให้ท่านรู้สึกเจ็บปวดรวดร้าวแต่ว่าท่านอย่าไปเสี่ยงกับปัญหาต่างๆแล้วผม judgment อยู่ในดวงชะตาเจ้ากรรมนายเวรเข้ามารุมเร้าเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวไล่เขาออกไปเจ้ากรรมนายเวรสิ่งที่ไม่ดีเราผมบางทีเราไม่ได้เคยไปทำเขาหรอกแต่ว่าเจ้ากรรมนายเวรนะเขามาทำเราเอาไว้เขาเลยตามล้างตามผลาญ เราผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งที่ดีอำนาจบุญบารมีวาสนาเราผมท่านใดอยากดูดวงกับหมอซันมาทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้านะครับผมนะครับผมดูดวงหนึ่งคำถามนะครับหมอซันเปิดไพ่ขึ้นมานะผมไม่ใช่ไพ่ใบเดียวนะจ๊ะไพ่เป็นสูตรของหมอซันนะจ๊ะหนึ่งคำถามดูว่าเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเป็นยังไงบ้างนะครับผมเปิดไพ่ขึ้นมานะครับส่งคลิปให้นะครับผมส่งคลิปให้หนึ่งคำถามส่งคลิปตอบให้นะครับหรือว่าท่านบอกว่าไม่มีคำถามเลยการงานการเงินความรักอาจารย์ดูดวงโดยรวมนะครับสี่นาทีนะครับผมสี่นาทีสี่ร้อยบาทนะครับส่งคลิปให้นะครับถ้าแปดนาทีแปดร้อยบาทดูยาวหน่อยนะครับผมนะครับส่งคลิปให้นะครับผมทักไลน์มานะครับซันนี่สี่สองแปดเก้า สวัสดีครับ